สิให้หาแม่มึงตี ยาก่อนกูมึงอย่าให้มึงสิให้เฮ็ดหยังโดนี่
แม่นหยังล่ะพี่น้ำวนแม่นหยังนี่
ผู้ใดมาล่ะสิแกม
ยางไปกะยังมาจะให้ โอ้ยกะยังมาจะให้บักปอบภาคมึงเอ้ยเนาะ
เอา เอาคือเห็นกันจังสั้นละบัดนี้
มึงสิให้หาแม่มึงตีแม่มึงเอาผัวไหมสันบ่
เอา
ต้องพี่ไปแม่งนะแม่
มาลุกขึ้นมานายไหลมึงไห้ไปหยังก่อนโดเนี่ยถามมึงในมึงไห้เฮ็ดหยังมึงไห้เว้าสู้พี่น้องเฝ้าไรฟังดูมึงไห้เฮ็ดหยัง
เหมือนให้แม่หาหมอ
โอ้ย
อหย่างเนาะบัดนี้
ไปหาหมอซื้อๆกะไห้
หมอหมอมาให้อยู่ในอีมนวน
เอา มึงสิตายติไปยังจังอยู่ได้บ่โดน
พนาพนาน้องมันที่บีบพนา
โอ้ย
อีหยังก่อ
บักปอบมึงเอ้ยเนาะ ไปหาหมอเมื่อวานนี้
เออมันว่าจังไหนแม่ใหญ่
หมอว่าสิอยู่ได้อีกบ่โดนได้ค่ะคนไข้
เตี้ย
ข่อยว่าแม่นสิตายบ่ได้แท้หมอว่าหมออยู่ได้บ่โดนคลินิกสิปิดหรอกค่ะเขาสิปิดคลินิกมึงก็สิให้แล้วบักปอบภาคมึงเอ้ยเนาะ
โอ้ย หาขัวคนเอ้ยเนาะ
ผู้ให้จังสี่เนี่ยคุณน้ำอุ่นเอ้ยร้องเพลงเป็นเป็นได้นี่
แม่นบอกครับ
เออ
โอ้ยมาถึงมองละตัวมองนี่เขาแห้งแคทนักแสดงรับศิลปินอยู่
เอา มึงสิร้องเพลงหยังมึงร้องโซ่พี่น้องฟังดู
เออ ตาบอดบอดจังสีร้องเพลงเป็นอยู่บ่
ร้องเพลงคุณพ่อสาธิตสุดยอดเลยเด้ออีแม่
อาที่โท
พรุ่งนี้นะเจ้าที่เขาแต่งงาน
โอ้ย
ส่วนไอ้เป็นมือ
โอ้ยบักหามึงเอ้ย เพลงอาจารย์สาธิตบักปอบนี่พรรษาหัด ร้องจังสี่กะกาบเกิดเป็นคนนะมึงมาผู้ให้กระดอกกระเดียเถอะให้พี่น้องเบิ่งคักๆดูก่อนนะ
เออลงมาพี่ลงมาพี่พี่น้องเพิ่นเบิ่งประสาทซะเด้
ผู้ให้จังสี่มึงกินเขาพ่อมู่ยุติ
มึงไอ้อำเภอ
ยางเขาผ้าเขาว่าถวยป้นบูดมันติบักปอบมึง
คือสิผู้หายแห้งแท้
บักฮานี่วังแรงคือจะกินเขากับแกงเห็ดเนาะคุณน้ำอุ่น
เป็นจังได
เดี๋ยวเบื้องหน้าคือจังคนเบื่อเห็ดนี่
มึงผิดเอฟอ่างอะไรไหม
ไว้แม่มึงบักละ
เห็ดเป็นจังสี่นี่ ยากคืออย่างนี้ได้เนี่ยผิดกับเมียเบิดเท่านั้น
เตี้ย
ข่อยเสือเมียมันออกมาเคลียร์ก่อนตุนสีเอ้ยเอินมาเคลียร์กับ
เอออยู่ไสล่ะ
หอยมาเอา
ให้มันแล้วด้วย
หอยมาเอามันเออแม่หอยมาเอา
เอา
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเมียมันงามงามตลุกพยาบาลอำเภอเฝ้าไร่นี่ละ
ว้าย
มาต้องหอยมาเอา
บ่สมกุยองอีปอบมึงเอ้ยนมหรือเป็นเนื้องอกตัวนี้กูถามมึงแน่
ไปเสื้ออยู่
สูสิเลิกกันอีหลีติโดไหนกูถามสูดู
หอยมาเอา ไหนเอามาเอา
แม่มันนี่
ซุปขอบขั้วผีบาเอากันเอ้ย ผู้ผัวกับบอกบ่ทองผู้เมียกับปากคืออีแม่โอ้ยนายหลายสูสิเลิกกันอีหลีติเบน
เฮ้ยหอยมาเอาอันนี้ หีไม่หัวไม่หีบ
เออ
เข้า มาเอา
โอ้ย
นี่มันนี่
กูเดินทางเมื่อเมื่อยกูมาฟังบักฮานี่บอกกูแห่งเมื่อยตืม เอาขันเลิกกันสุกกันไปเคลียร์กันอยู่หม่องอื่นจะมาเว้าอยู่นี่มันเป็นเวทีหมอลำ
เออไปไป
หมอ หันเนื้ออันหันแม่มูแม่นั่นอัน
แบ่งจังไดอีกกูถามมึงในมึงสิแบ่งจังได
หอยหัวหาหน่อย
ห้าร้อยมึงจะเป็นหยัง
เออ หอยหีไม่ถือหมูอันฮะ
แหมมันนี่มีอยู่ร้อยเดียวแค่จังได้เสียหอดห้าร้อย
เอามายืมก่อนเอาไป
เอา ยายเงินข่อยได้ล่ะ
ไปเคลียร์มึงเสียไปยังก่อเงินมึงได้เงินไปแล้วมึงสิไปเฮ็ดหยัง
หอยหีไม่ถือหมูอันฮะอิน
ซื้อหมูกระทะกินผู้เดียวมึงตี
หมอแล้วเมียหอย
เอา
เอาคือว่าสิเลือกกับมันอยู่เมื่อกี้
มึงก็ว่าสิเลิกกับบ้านอยู่
เออ
ให้เมียหอย
จับเอามันละโอ้ย
โอ้ผู้ใหญ่ครับ
เอาไปเอา
มันนี่ไม่อิน
เอาไปเอาไปเอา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 ไปเอาเอาไปเอาเอา
มันนี่ไม่อินหมูอาหารหนูบ่ ไปบ่
โอ้ยฟ้านี่นะซุปปอบเอ้ย
มันมึงให้อุทีนะ เออไปเออไป
โอ้ย
โอ้ยสมปวดหัวเนี่ย
จังไหนจังหวะมึงติดตือกูตีได้ปะนะ ไอ้กูหัวจะเถาะ ปากกือจังไหนจังหวะมึงติดตือกูตีได้ปะนะ
โอ้ยมึงเอามาบอกกูเนาะ
โอ้ยนายหลาย ว่าสิเลิกกันอยู่บ้าน
อีแพ้หมอมึง
เออ
ได้เงินแล้วจังไหนจังสิไปซื้อหมูกระทะกินโอ้กูนายหลายเออกูเอาอีหลีแล้วนี่ร้อยหนึ่งนี่
โอ้ย เอาฮะ
เออ
เงินกู
จะเริ่มจะเริ่มเด้อ
เออ เฮ็ดจังไดบัดนี้เงินกับบ่มีแล้ว
ว่าสิไปหาเงินเนี่ยละมันทุกข์ยากปากหมองคุณน้ำอุ่นจากสิไปหาจังไหนสันได้ดอกนี่
เฮ้ยแต่มันบ่ยากได้ล่ะพ่อลุง
โอ้ยพอลุง ไปเตะปากซะเนาะเบิ้งผมวีกับนมคุณได้แม่ว่าเป็นเนื้องอกได้นี่
เอาจักแล้วเนาะข่อยบ่ได้เบิ่งผมข่อยเบิ่งสันหลังซะเด้มัน <laughs> เป็นตะแบกสอบเขาดีแท้
เป็นจังไหนก็ว่าจังไหนก็เอิ้นมาอย่างเดียวนี่
พรุ่งนี้จะเจ้า
ว้าย
โอ้ย
เดียวแต่งงาน
โอ้ยเอาไม่หนีจากปากบอดในข่อยแน่แต่มัน ตาบอดจังไหนจะมาลองเพลงดีแท้เออเจ้ามาบ่ผิดหมองดอกยาย
จ้า
เออข่อยนี่รับสมัครศิลปินซะเด้เพื่อที่จะไปอยู่ในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
ไว้ ตี
เออ
ปาด
มื้อนี้มาคัดสรรหาศิลปินซะเด้
เว้ยมีข่อยผู้เดียวว่าแม่นข่อยได้แล้วติดขางสั้นน่ะ
วายสิมาได้ผู้เดียวจังไหน
เอ้ย
เดี๋ยวสิมีคนมาสมัครอีกอยู่เดี๋ยวคอยถาก่อนคอยถาก่อน
ตี เอาก่อนว่ามันมีข่อยผู้เดียวว่าแม่นตีแล้วนี่
นั่ง เออ นั่งถาเขาก่อนสิมีคนมาแคสหลายอยู่มื้อนี่
ถ้าโดนบ่
บ่โดนบ่โดน
ขันบ่มีคือข่อยได้แล้วเป็นบ่
เออเออ
เฮ้ยยืนถากันดอก
ขันอันนี้คือได้เลยล่ะ
ขาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตาบนมโมบนไม่มา
ถาจะเข้าก่อน
เทียนพรรษาเหมือนดังปีก่อน
โอ้
เขาจากไปแล้ว
ขี้เดียดปากมัน
คือจังหวันเขารับสมัครนักร้องไม่บอนอแถวนี้
ครับรับสมัครอยู่ครับ
บอแม่แม่สิมาขอมาสมัคร
โอ้ย
โอ้ยก่อนสิสมัครจะไปหาหมอรักษากองเสียงก่อนได้ยัยเด็กมือนี่ได้ยินเขาว่าเจ็บข้อเต็มมือเนี่ย
พี่
เจ็บคอ
เออ
เออ
เป็นยังไงมันไปอมหลายเตี่ย
มันมันเป็น เรียนไม่หลาย
เตี่ยโอ้ยสะพอแล้วเนาะมือนี่ร้องเพลงเสียงแหบเสียงแหงซะเด้เออ
อยาก อยาก
รับสมัครอยู่มือนี่รับสมัครศิลปินนักร้อง
บ่รับ
เออ
รับไปหาได้เถอะ
เออรับอยู่ปากเจ้ากวางไปตะลองเพลงดีอยู่
นี่ได้ยินล่ะ
เออเดี๋ยวยืนถ่ายจะเข้าครับเดี๋ยวใส่กล่องใบสมัครแต่ละคนจะเอาใบสมัครมาแจกซะเด้
โอ้มีใบสมัครอยู่
เออมื่อนี้สิมีคนมาสมัครหลายอยู่ย่ายเจ้าถ่าคอยจะเข้านะครับ
จ้า
โอ้ที่มีหลายแท้
อย่ามาไก่กูยับไปอีหากูยาน คนแม่มันยังเกิดมาผู้ให้กระดอกกระเดียผู้ให้บ่แบ่งผู้ใดอีหลีนะอีปอบนี่แหม
ก่อน
เอา
ฉันภูมิใจภูมิใจเลยที่เป็นกระเทยไผ่สิเว้าย่อเย้ยก็สั่งเถอะไว้ก็สั่งเถอะไว้ปากคน เรียนสักอย่างสวยแบบคนคน
โอ้ย
บอกเคยสนคำคนนิน
โอ้ย
สมมติเปิดดักตัวทีมตัวแดนแท้
ใช่ล่ะ
มาพี่มาพี่มาเอาเงินสกอนขอบคุณคุณพี่คนสวย
เอ้ยพอละ
อุ้ยขอบคุณ
ครับผม
ไปเนี่ยเพิ่นมากินมาท่าน้ำอีสุดเหลียงตัวเนี่ย
โอ้
ขอบคุณเด้อ
นี่แหละกูเนี่ยโต๊ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ตรงกันตัวทองขอบคุณค่ะ
ครับ
ผู้ใดล่ะมาล่ะนั่น
สองคนว่า
คือหมานแท้
ว่าเป็นตาให้แล้วอีนี่ว่าแม่นสร้างรุดคอกมาเอาหลวด
เห็น เห็นอีปอบนี่ข่อยละเศร้าอยากใส่กอกแล้วล่ะ
เป็นหยัง
ใส่กรอกอีหยังคะ
เออ
ใช่ว่าเขารับสมัครนักร้องเป็นปะคะ
เมียนครับผมป้าติโทอันนี้มาจากใส่ครับหัวคือขาวคักแค่
อ๋อ
ถึกแตนตอดบ่
<laughs> บ่ได้ถึกแตนตอดค่ะ
เป็นอย่างครับ
เป็นไฮไลท์ค่ะ
โอ้ ให้ไรฮะยังบ่เป็นคนหัวงอก
แมน
มาพี่มาพี่เออ
ไปใส่
มาเยือนเข่าแถวสะกอน
หนียังมาเยือนไก่กูอีฮานี่กูเหม็นบูด
โอ้
แมน แมนหมาหรือคนนี่
โอ้ยสิว่าหมาจังไดแมวตัวนั้นจะเบิ่งหน้ามันมันมีหนวดเออ
เอาจี
เลี้ยวเบิ่งจากของกูเป็นกะลีเถาอีฮา หัวงอกก็ยังเสนมีนี่
เอา อีนี่แม่
ยืนดีๆเออ
ไป โมโหแล้วเลี่ยงตามน้ำหนัก
มันมีสามคนสำนีบอกคุณพี่
เดี๋ยวมันสิไม่เอียกอยู่อยู่ไสล่ะ
แน่
มาแล้วครับท่าน
อุ้ย
ว้าด
นี่มีบอกคนเก่ง
เสียงคือใจเป็นตะหอมไงแท้
นี่คือเสียงหมอลำนักเล
เออ
งมันผู้ใด
ว้าว
เก่งพอกัน นา
เป็นนักเลงมา
อาด
ปาดขึ้นรอแถะ
คอยว่าผู้นี้ล่ะส่งคือก็มัวแล้วแต่เสียอย่างเดียว
แม่น
บักหลาเจ็บท้องบ่ลูกปากคือซีดแท้
เป็น เอ้ย
อัน ข่อยท้าแป้งถือปาก
เตี้ยนึกว่าไปจูบหนาอีพีมาอัน
โอ้ย เอาละเอาสี่คนสำนีกับพ่อแล้วคุณพี่มันสิหลายไปโพด
อัน
เออ
มองมองนี้รับสมัครนักร้องป่ะครับ
ครับรับสมัครนักร้องเขาไข่เพชรโตเกียวมิวสิกครับ
โอ้ยแมนทางข่อยแล้วบัดทีเนี่ย
เอ อ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ สิว่าโตเกียวมิวสิกจังไดคะ
อา ก่อนสิไปน้ำมาหลังคอยต้องทดสอบไหวพริบแต่ละคนสะก่อนสะเด้เอออ้าวตอนแรกทั้งหมดจัดแถวตามความสวย เอาเอา
เป็นยังสันเห็นหยัง
เอา
เอาบอกมึงสวยติมึงมาอยู่นี่กูสวยพี่อยู่ก่อน
เรียกตาม เออ
ไอ้
ยัง
ผีที่หนึ่งทั้งสวยอยู่ผีคนสวยก็มู
เอา
เอา สวยยังไงคือไปอยู่หลังเอา
ว่ามัน เออ
หลังจากได้เขานำมาแต่ผีเป็นหนึ่งสองสามสี่มึงขออีผู้ไฮ
โอ้ยลืมไปอีนี่ถนัดใช่
เอาตีโอ้ยหาแดกดาวมึงเอาคนถนัดใส่ก็ถนัดขวามาอยู่น้ำกันอ้าวไหนๆก็จัดแถวแล้ว ทั้งหมดใจหัน เอา แม่มันนี่เรียนโรงเรียนทางไหนเนาะบรุษจากใส่จากขวา
โอ้ยสวมเปลือก ส้มเปลือก
นี่ อีนี่ก็มันใจแห้งยืนจือถืออยู่เอาไหมทั้งหมดขวาหัน โอ้ยอีนี่อย่าลำหนามูอย่าลำหนามูไปพูด้
โอ ยเพิ่งไปจบภาษาไหนมานี่
เออ
ขัวกูอยู่นี่ขัวกูอยู่นี่
โอ้ย เออเออเออบ่ผิดมึงบ่ผิด
เอา
บ่แม่น
กับกูยอม
เออ
อีนี่บอกคุณพี่เมีย
ยอมยอม
เป็นหยัง
เมียปาหมีผู้จัดงานนั่น
ว่า เมียป๋ามีบ่เนี่ยโอ้แต่ว่าโยหุ่นคือคือกันเอ้าทั้งหมด
ก็ไปด้วยเดี๋ยวพ่อแดง
กับหลังหัน โอ้ย ผมมาเหมือนน้ำศิลปินโตเกียวมิวสิกฉันนะ
เอาหมูกูอยู่ใส่เบิด
เอาเอาใหม่ทั้งหมดแถวตรง เอออันนี้ขยโย เดี๋ยวต่อไปจะทดสอบไหวพริบแต่ละคนนะครับผมว่าแต่ละคนนี่สิมีความรู้มากหน่อยหลายซ้ำใดอ่ะจะให้แต่ละคนนี้บอกชนิดงูมาแต่ละหนึ่งอย่างนะครับบอกชนิดงูหนึ่งอย่างนะครับอ้าวคนแรกหนึ่งสองสาม
งูสิง
งูสิงโอ้ได้อันนี้เป็นตาต้มแซ่บอ่ะต่อไป
งูลีโอ
ไว้
ปักผักมึงเอ้ยงูลิโอมาจะใช้
เอาข่อยเห็นมันว่าสิงข่อยกัดเว้าลีโอแหล้วเนาะ
แม่มัน
สิมันลีโอจังไหนถ้ามึงลีโอกูสิบ่สร้างสันติ มีตีงูสร้าง
โอ้ยงูสนิทมันเมาบ่ละ
โอ้ยบ่อยากเว้าครับผม
ว่า เดี๋ยวกินได้เลยติมอายุมึงบ่ทันละถึง <laughs> อ้าวคนต่อไปงูอะไร
งูเห่า
งูเห่าโอ้ยนี่เป็นตายานเว้ยต่อไปงูอะไร
งูหอน
สิมางูหอนจังไหน
เอามันเฮาเราข่อยกะหอนจนตัวโดนนี่แหม่
ไปยังมันก็สีหอนเดี๋ยวเนี่ย
เอาแต่มันยังเฮาเนาะข่อยกะสิหอนจนตัว
โอ้ยสงสัยมันเห็นหนาอยู่เนี่ยคือไหนพวกมันก็เลยหอนแต่เนี่ย
โอ้ยมันมึงปึกถักเนาะ
เออเอาต่อไปไหนๆก็สนิทงูอีกแล้วอ่ะต่อไปจะให้ทดสอบไหวพริบเกี่ยวกับภาษาไทยเออภาษาไทยนี่สุภาษิตพี่น้องกับหูกจักกันหลายสะเด้ไม่ว่าจะเป็นไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่เอออันนี้คือตัวอย่างนะครับ
โอเคค่ะภาษาไทยหนูได้เกรดสี่
เออ เบยมั่นใจครับ
จ้า
โอ้
ช่วยละกู
เออ
หามึง
กูอยู่ประเทศอังกฤษ
นี่ ที่นี่มาแต่ไก่ไม่สิได้ได้ข่าวได้ข่าวน้ำโมบออ้าว
อ่ะ พอได้อยู่ดอกมาก
ในในในก็ทดสอบหนึ่งสองสามเขียนคก
เหนื่อยมากเลย
สิมันเหนื่อยมากเลยหาแม่มึงหยัง
อาสิบ่เมื่อยยังไหนปั่นมึงเข็นคงบ่เมื่อยบอกขนาดกูย่างขึ้นห้านกูยังปวดขาวะสั้น
โอ้ยแม่แล้วมึงเป็นโรคเบาหวานเนาะ
โอ้ย
เอ้า
อีปึกอีปึกว่าไรภาษา
เออ
เนี่ย
บอกมาแน่พวกนั้นเราอยากได้ผัวฝรั่งผัวฝรั่งเปลือกเปลือกอ่ะคนต่อไป ขี่ซะ
เอา เอา
เดี๋ยว
พูดพูดสิ
บักผีเพจนี่มันเป็นยัง
มึงสิไปขี่สร้างอีหยัง
สิมาซีกู
เอา
ขี่สร้างจับตั๊กแตนตัวกระโดดกอบใหญ่เพื่อได้หยัง
เนี่ย
เจ้าบอกให้ข่อยขี้สร้างข่อยก็ขี้แล้วเนาะ
เอ้า
โอ้ย
โอ้ย
มันคนเราว่าสร้างเหรอตอนนั้นน่ะ
บักบอบมึงเอ้ยเนาะ
มันบ่แม่นสร้างล่ะมันบ่แม่นสร้าง
สิมาสั่งจังไหนเขาเรียกว่าคนทานอาหารครบหาโม
ปัด เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยว
เขามากินมาท่าน้ำมีสุนเหลียงอีกแล้ว
อีหยังอีกแล้ว
ได้บ่เนาะบัดนี้ได้ครบสุคนบ่เนาะ
ปาดคุณพี่นี่แหละเอิญมาคนเบิ่งหมอลำเป็นน่ะสิให้บ่คุณพี่
เออ
คือครูเอาชื่อเนี่ย
เอาที่จังไดจะได้เงินกระติดยื่นมาจนตัวมุข่อยกะสิเอาจนตัว ให้กะฟ้าเอาไม้
โอ
หัวหน้าข่อยสิ้ดา
ย สิให้โมหอยหอมแกแล้วมันจะอาบน้ำมาบ่บาด
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะขอบขอบคุณค่ะ
เออเออเออ
เออเอามาบัดนี้คุณพี่โอ้ยขอบคุณหลายๆ
มืออื่นสิได้บ่น้องเงินข่อยเนี่ย
ขอบคุณจ้า
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้งเลยอีแม่ข่อย้
โอ ย
ขอบคุณครับ
โอ้หมาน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 
อันใดก่อนครับ
เฮ็ดจัง เฮ็ดเฮ็ดจังใดก่อนครับ
โอ้ยโอ้ยแม่เบิ่งปากมันยังสิให้มันหอมอยู่บ่ โอ้ยก่อนเสมันหอมแม่เบิ่งปากมันก่อนมันเป็นตาหอมอยู่บ่
อย่าให้มันหอมเถอะแม่มันเป็นลูกขี่หนูเหี่ยวหนู เอาแล้วไปเราสูงขึ้นห้าถอมันจะไม่ได้แสดงตลก
โอ้ย
เราบ่ให้แล้วป้าเฮา
ช่วงนี้พ่อหมาน
ถึกตัดสิทธิ์
เอาฮอดใช่ล่ะ
ยังมีเวลาหน่อยอยู่
แม่ เออสุภาษิตกูหอดใช้แล้วบันเนี่ย
หอดอีนี่อีผู้ให้นี่
หอดที่นี่ละตี้เฮ้ยหน้าตาเป็นแต่ไปบ้านไม่เลือดอยู่
โอ้ย พวกนี้พวกหนาโง่
เออ เอาไหมหนึ่งสองสามตำน้ำพริก
เราเรายังบ่อยากคำ
อยู่ใส่มักมักนำพริกอยู่ใส่ ขั้นเป็นเจียวนี่มักลวด
เอา บอแมนฉันที่เขาบอกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
โอ
เอ้
ย
อ
อีปึกเอ้ย
บอแมนว่า ตำน้ำพริกอยู่ใสอยู่ใสอันว่าเรื่องกินเรื่องอย่างเนี่ยก่อนหมูก่อนพวกเนาะ
คอยก็คิดพ่อเขาเหนียวหล่นได้ตามน้ำพริกเนาะ
น้ำพ่อแล้วนอบ้านฮักเอาตายแต่ซุปบักมี่มาสู้กูกินห้าขวบมันเนี่ย
โอ้ยเนาะ
น้ำอุ่น
ฮะ
บ่จบจักเทื่อดอกกูว่า
บ่ให้หอมเตี๋ยวว่าน้ำอุ่นก่อนเพี้ยนขอบคุณครับ
โอ้ย
ขอบคุณคุณพี่คนสวยครับ
ผู้ให้เงินในบ้างงอบัดนี้
บ่ยากเด้บ่ยาก
ขอบคุณค่ะ
เออ
เฝ้าให้ได้คุณพี่กันจะบ่ให้อีเสียเลี้ยงมันกระโดดทับเจ้าหายใจบ่ออกตายได้นั่น
เสียแดงแม่นเจ้า
เออ อย่ามาบาปมันแต่รู้ตัวชาติมันจะได้เออเอาคนต่อไปครับบัวหาย
เอาฮอดใช่ล่ะเฮ้า
แจ้งตำรวจค่ะ
เออ
เอาไหมวัวหาย
แจ้งตำรวจ
วัวหายให้ล้อมคอก
มันสิไปรอบคอเขาจะแตกยังมันหายพอแห้งแล้ว
เอา
ข้าตะลอมคอกมันสิได้ติง่วนั่นน่ะฟ้าไปแจ้งตำรวจให้เพิ่นนำหาผุนตัว
เอา
เออเออ
สะเป็นปึกสะเป็นปึกมึงสิไปแจ้งที่หยัง
กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วมันสิย้อนช้อนกูอีผีเนี่ย
เออเออแม่นอยู่ดอก
เอาต่อไปไม่เป็นไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เวลา
เวลา
เออนั่นละมันคือกันนาฬิกากับเวลามาอยู่ใกล้กันอ่ะเดี๋ยวจะทดสอบหนึ่งผลงานเพลงนะครับเสียงผู้ใดดีเสียงผู้ใดได้ผู้นั้นได้เข้ารอบอีหลี
เป็นปลาบอกคือเขารอบ
เอา หมายถึงเป็นศิลปิน
เอาจี
โอ้ยอีนี่มาจาก
กูละคนสื่อ
<laughs> สื่อสื่ออีนี่คนขายนี่เบิ่งจากปากมันเนี่ยเนี่ย อ่ะทดสอบหนึ่งผลงานเพลงมันยกร่องเออมันยกร่องของของไผ่ก่อน
จากค่ะของชายเมืองสิงห์ค่ะ
เออของพี่ไส้เมืองสิงห์
เออ
โบยอ่ะหนึ่งสองสาม
มันยกรองฟักทองแตงไทย
สาวหน้ามนต์ทำไมเป็นคนหลายใจ
น้อยใจมันน้อยใจ
ใครล่ะใครล่ะ
ก็มึงไงครับ
โอ้ยมันสิมายับไปอีกด้วยอีฮานี่ผู้หายพ่อพ่อนี่ยับไปมึงสิมา
เขาบอกว่าถึงท่อนไหนให้ร้องตอนนั้นยังจะมาทำว่าใครหลักใครหลักบอกว่าจะของจะของเออไปอีนี่ตกรอบมึงปึกก็มู
เอาเปลี่ยนอีนี่ไปไปคนแรกซะไปไปคน
เอา
เตี้ย
แรกกูละไปมึงอะนะอีผู้หายจะมาอยู่ไกลกูแต่กูสิบูด
เอา
เออ
เดี๋ยวกูอยู่นี่เองสลับกันบ้าง
นี่อย่างวะ
เออหนึ่งสองสามไป
มันยกลองฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามน
เป็นคนหลายใจ
เออเออเออมัน อยใจน้อยใจ
ใครล่ะ
กับมึงไงครับกับมึงไงครับสองเทียแล้วเด้อมึงเด้อ
อย่าบอกดูอ้วนกูสิอยู่นี่ด้วยมันเป็นน้ำกูอยู่สุดท้ายซะดิผมมันจังได้คอยลองไข่ล่ะไข่ล่ะนั่นน่ะ
เอา
บอกว่าสองเทียยังจะถามว่าใครล่ะใครล่ะอยู่กันยังว่ามึงกันยังว่ามึง
เอาไหมบัดนี้บ่ถือไข่ล่ะดอก
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
พ่อนี่ละ
มันยกลองฟักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
เอิงเอยน้อยใจน้อยใจ
ใครล่ะใคร
กะยังว่ามึงกะยังว่ามึง
เป็นน้ำแบบปอบนี่แหละยาบ้ามึงเนี่ยลองเพลงว่าปั่นมูปั่นพวกกูกับถือตะตีอยู่นี่เหมือนปีเหมือนซาดลองดีๆเนี่ยกูยับเขามาเราด่ะนะ
โอ้คนอย่างสมปึกมานาแท้สามสี่รอบยังจะถามว่าใครล่ะใครล่ะอยู่
รอบนี้บ่ถือแน่นอนจังไหนกับบ่ถืออยู่คนที่สองแล้วซุปผู้ไห่ไล่มันไปแล้ว
ซุ่มผู้นี่ตกรอบเด้อนี่ซุ่มนี่มันปึกโพดเออ
จ้า เอาไหมเอาไหมอีแม่
เอาไหมเอาไหมเร็ว
อ้าวหนึ่งสองสามมา
มันยกลองพักทองแตงไทยสาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจมันน้อยใจน้อยใจ
ใครล่ะใครล่ะโอ๊ยที่จะหน้าโดนตีน
เจ้ายันมันเฮ็ดหยัง
กับเป็นตาถือตีนอยู่ดอกอีหามึงลอกผู้เดียวเบิร์ดกูจะได้ลอกน้ำมูตี
เอา
อีห่านี่
กูอยู่สุดท้ายลูกกูกลับมาที่สามจนว่ามาหอดที่สองก็ยังมาใครล่ะใครล่ะอยู่กับโต๊ะตะกูนี่แม่
เอา
ขั้นเสียวแบบนี้บ่เอาเอาคนละแพงไปรวมไม่ต้องคอยประวุ่นไว้
เอาคนละเพลงตี
จ้า
เออแม่กูอยู่กูอยู่ก่อนโมเดี๋ยวกูอยู่ก่อนโมเอง
เออ เออ นี่
เนาะ
จังสี่ได้ไหม
แสดงว่าอีนี่ต้องเอาเพลงฝรั่งมาแน่ๆเลยเออ หนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวจะเฝ้าก่อนจะไปถามก่อนว่าเอาเพลงหยังเกาะ
ชักดาบ
เพลงชักดาบ อันนี้เพลงหยังครับ
yes
เอาเพลงเว้าแม่นบอ
ว้าวแมนบอกอันนี้เพลงหยัง
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง
นี่สมานำท่วมทุ่งอีหยังเขาไปแล้วสุภาษิตไปเบิดแล้วเอาไหมเพลงหยัง
น้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมเขามาเพลงเลี้ยวจากสมาเพลงซาจังไหนมันบ่ได้ เอาเพลงเพลง
พอฝ่าวแน่กูหยานกูหลงเร็ว
เอาเพลงซาบ่
ค่อยเพิ่มบีบก็ได้
เออเอาเพิ่มบีดเด้อเจ้าเสียเพลงหยังยาย
ออกมาเต้นค่ะ
โอ้ยเสียงข้าจะได้ขึ้นมาเป็นตะไลงัวดีแท้
ๆโอ้ยฝ่าฝ่าวแน่
เอามาหนึ่งสองสาม
ชักดาบอะไรก็ชักดาบชักดาบอะไรก็ชักดาบ
เว้าแม่นบออายเว้าแม่นบอแม่นบออายเว้าแม่นบอ
น้ำท่วมจะจะจะน้ำน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง
ไปที่ต่อไป
ออกมาเต้นอ้าวออกมาเต้นเต้นหน่อยค่อยอีกัน
อ่าตีมาลีตีมับเออคนละหนึ่งผลงานเพลงรู้สึกว่าดีขึ้นครับยกเว้นอีนั่นซะเนี่ย อีที่สามจักมันเป็นจังไดแต่จังให้กระสร้างกระตามกันแล้วแต่ครับนะครับเดี๋ยวจะทดสอบไหวพริบอีกมานี่เอาไม่ไปใส่ผู้ใดผู้นั้นต้องลองอ่าทดสอบทดสอบหนึ่งสองสาม
ชักดาบชักชักชัก ชัก ชัก ชักชักชัก
ว้าย สิมาว่าสักบอกสักบอกอีหยังมันล่ามกจกกระเป็ดในวัดในว่าซุปปอบนี่ อ่ะเอาใหม่หนึ่งสองสาม
ชัก ชัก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 
เพลงจากความเพลงหยัง
เพิ่นก็ว่าไว้พวดเอาไว้
เขาบอกว่าไหวพริบไหวพริบอีนี่ยืนอึ้งอยู่เอาไหมอีนี่
กูกับลงพ่อกูเด่น
ชักเอาไหม
ชักดาบอะไรก็ชักดาบ
เว้าแม่นบ่
น้ำท่วมทุ่ง
ออกมาเต้น
น้ำท่วมทุ่ง
น้ำท่วมทุ่ง
น้ำท่วมทุ่งแม่มันใส่ของมันเอาไหมหนึ่งสองสาม
เอา ชักว่าว
น้ำท่วม
ออก
น้ำท่วมทุ่ง
ชักว่าว
น้ำท่วมทุ่งน้ำท่วมทุ่งน้ำท่วมทุ่ง
ออก
ชัก
น้ำ
ว่าว
น้ำน้ำน้ำ
ออก
ชักว่าวชักว่าวชักว่าว
น้ำน้ำน้ำ
ว่าว ว่าวว่าว
น้ำน้ำ
ออก
ชัก
โอ้ย
กูละเมอ
เศร้าเนี่ยอีปอบนี่ก็ได้ตะชักอีบักปอบนี่ก็ได้ตะเว้าอีหานี่ก็ได้ตะน้ำกูก็ได้ตะออกชักเว้าน้ำออกอยู่นี่กูนายหลาย
เอา เออ เอา
ให้มันลองเป็นน้ำเป็นตอนได้ไหม
เอาเนาะก็ทดสอบไว้เพียงแต่เบิ่งไปเบิ่งมาแล้วสี่คนนี่บ่มีความเป็นศิลปินดอกคอยว่า
เพียงน่ะ
พุ่นไปหาขายยาสูดพุ่นซุ้มนี่หนีหนีหนี
เนี่ย
อีอีจักรอบเนี่ย
กูเสียเวลามาเบิดมือ มึงเด้อ
โอ้ย
โอ้ย
บ่เป็นตาซาศาสตร์ครับหนีซุ
โอ้ยบ่เป็นตาได้ดอก
ยังไม่เนี่ย
เออ
บ่อยมุกกูแก่โตจักรอบตี
เออ
บ่ได้บ่ได้หนีหนีลงไปลงไปเบิ่งแต่อีนี่ก็
โอ
โอ้ย
จ้าไปจูบอีหยังมา
้ย อุตส่าห์ชุดลงทุน
โอ้ยกูมาตั้งแต่สุราษฎร์กูได้สู
เสียเวลาเวลา
ถือเทียมจนหัวสกัดเทียมโกกอะไร
ตอนแรกก็ว่าสิเอาอยู่ดอกเบิ่งแต่ละอีโอ